วันนี้ผมจะมาเล่นบล็อกฟุตให้คนดู EP 2 ผมบอก ตอนนั้นผมพิมพ์ให้ทุกคนดูว่าถ้ามีคนกดไลค์หนึ่งคน เดี๋ยวผมจะมาทำ EP 2 ให้ดู ตอนนี้มีคนกดไลค์แล้ว เราก็จะมาทำ EP 2 ตอนนี้ตังค์เรา 10,000 แล้ว แต่เราก็ยังเชื่อไม่ได้ เดี๋ยวเราไปฟาร์มต่อกันเลยดีกว่า เราไปรับเควสกันเลย เหมือนว่ามีเพื่อนเรามาด้วยฮะ ไปฟาร์มกันเลย โอ๊ย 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 เอ๊ะ ฉันเจ็บนะ ไม่ตาย ไม่ตาย ไม่อัพแล้วก็อัพผลเลย วิ่งหนี ผมอยาก ตอนนี้ ถ้าใครมาดูคลิปนี้อยาก ผมอยากจะถึง 1,000 ไลค์เร็วๆ ถ้าผมถึง 1,000 ไลค์ ผมจะสามารถไลฟ์สตรีมได้ ผมจะไลฟ์สตรีมให้ดู ถ้าผมมีผู้ติดตาม 1,000 ผมจะไลฟ์ได้ ถ้าคนกำลังดูคลิปนี้อยู่ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วย ถ้าผมถึง 1,000 ไลค์ เดี๋ยวผมจะมาไลฟ์ให้ดู อย่าลืมมาดูไลฟ์ผมด้วยแหละ เราไปตัดตอนที่เราสามารถรับเควสต่อไปเลยละกัน อี เราได้ผลมาแล้ว เรากินกันเลย เราได้ผลยางมาแล้ว อันนี้คือผลยางใช่ไหมที่อยู่ในเรื่องวันพีซ ลูฟี่ ลูฟี่เป็นคนใช้ โอ้ ไม่มีสกิล อ๋อ มันเป็นการต่อย โอเค มันเป็นการต่อยนี่เอง เอ้ย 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 ไม่นะ เอ้ย เอ้ย แต่นี่ก็ฟาร์มยากเหมือนกันนะเนี่ย มาตาลีขึ้นนิดเดียว เร็วขึ้น แล้วก็อัพ ติดต้นไม้ อันนี้ก็ฟาร์มง่ายนะ ไม่โดน เอาตัวนั้นมา ไม่ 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 อย่า โอเค รับเคสต่อไปได้แล้ว โอ้ ไม่นะ ทำไมต้องฆ่าเราด้วย โอ้ ทำอะไรผิด เราสามารถรับเควสบอสได้แล้วนะ โอเค เราไปรับเควสบอสกันเลย นี่ขอบคุณครับ เราได้ผลใหม่มาอีกแล้ว เราได้ผลใหม่มาอีกแล้ว เย้ ไปแล้ว อิ ผลนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวไปฆ่าบอสเลยละกัน ไม่อยากเสียเวลาแล้ว เราได้ผลมาตั้งสองผลแน่ เราตัดไปตอนที่บอสเกิดเลยละกัน ตอนนี้บอสก็ได้เกิดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เผาไฟเลย อุ๊ย ไม่ เราจะไม่อยู่ใกล้มัน ดาเมจแรงแรง ขึ้นมาได้ เราจะต้องระวัง ผมขอผู้ติดตามให้ถึง 100,000 100,000 ผมก็พอใจแล้ว เพราะว่าผมจะไปไลฟ์ ผมอยากไลฟ์ ผมจะไลฟ์เกี่ยวกับเกม Blox Fruits นี่แหละ หรือว่าแมปอื่น ถ้ามีคนกดติดตามถึง 1,000 เดี๋ยวผมจะมาไลฟ์ให้ดูนะ อย่าลืมมาไลฟ์ให้ผม อย่าลืมมาดูไลฟ์ให้ผมด้วย โดเนทให้ผมด้วยนะครับ ถ้าใครโดเนทไม่ได้ก็ไม่ต้องโดเนท โอ้ ไม่ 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 เกือบตาย เย้ เวลอัพเยอะมาก เวลอัพเยอะมาก เย้ เย้ เออ เยอะ เยอะ เย้ ไปแล้ว ไปรับชีวิตต่อไป ตอนนี้บอสเกิดแล้ว โอเค แค่นี้ งั้นเราได้สกิลบินแล้ว เราไปฟาร์มพวกมันตัวนั้นดีกว่า ตายแล้ว สกิลต่อไปใช้ได้ 20 เอ๊ะ เราไปรับเควสดีกว่า ถ้าคลิปนี้มีคนกดไลค์ถึงสองคน เดี๋ยวผมจะมาทำ EP 3 ให้ดูกันนะครับ ถ้ามีคนกดไลค์ถึงสองคน เดี๋ยวผมจะมาทำ EP 3 ให้ดูต่อ อันนี้บอสเกิดแล้ว เราฆ่าเลย ก็เปิด เย้ เราเห็นได้แล้ว เย้ เราสามารถเปิดจดหมายได้แล้ว เย้ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ